ราษฎรในพื้นที่ตำบลสุคิริน
โดยหลักๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับพวกผมนะครับไม่ว่าจะเป็น เส้นทางคมนาคมนะครับก็จะเราอยู่ได้กันร่วมกันนะครับในชุมชนนี้โดยพวกท่านรู้จัก หน่วยของผบ.ก็คือหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง ในวันหนึ่งที่ต้องการการช่วยเหลือใดๆท่านจะไม่โดดเดี่ยว
รู้ beritahu cara-cara uh, buat ulat uh, abuk gadi untuk kita boleh makan pada keluarga kita dan boleh kita jual. ผมชื่อนายมูฮัมหมัดซัมรีบากาครับ เป็นสมาชิกเกษตรกร ร่วมโครงการเพาะ เห็ดฟ้าครับ ขอขอบคุณทางหน่วยนพคสี่หนึ่งที่ให้การสนับสนุนอุปกรณ์และก็วัสดุ แล้วก็ ในการอบรม อบรมครั้งนี้ครับ เพื่อที่จะได้ เอาความรู้ความเข้าใจไปใช้ในชีวิตประจำวันและต่อยอดหรือว่า